อ่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการกันบ้างนะครับ เรายังคงอัปเดตติดตามในเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมนะครับ ต้องไปขอดูในเรื่องของการชุมนุมเอ่อทางด้านของคุณเพนกวินละกันหนึ่งในผู้เป็นแกนนำละกันเนาะ
อืม ค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการออกมาประกาศนะครับ ว่าตนเองเนี่ยได้มีการติดเชื้อโควิด ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอัปเดตอาการนิดนึงครับส้ม
ตอนนี้อาการของคุณเพนกวินนะคะ หลังจากที่ออกมาเปิดเผยว่าตัวเองติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า แล้วก็มีข่าวคราวที่เขาเอ่อแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะว่าเอ่อโรคประจำตัวของคุณเพนกวินเนี่ยเขามีอาการที่แบบหนักขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอาการน่าเป็นห่วงเพราะว่าเหมือนหมอจัดยาให้ผิดเออนี่เป็นเรื่องราวที่เขาแชร์กันนะคะ
อืม
จากที่สื่อสังคมออนไลน์ค่ะได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวนะคะ ในวันนี้ทางกรมราชทัณฑ์ค่ะ โดยนายธวัชชัยชัยวัฒน์ค่ะ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาชี้แจงทำความเข้าใจต่อสังคมนะ ว่าเรื่องราวที่ได้มีการแชร์ออกไปค่ะ ว่าเอ่อมีความน่าเป็นห่วงในเรื่องที่หมอเนี่ยจัดยาให้ผิด แล้วก็เอ็กซเรย์แล้วปอดมีฝ้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาการแรกรับของผู้ป่วยคือดี แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สัญญาณชีพจรปกติ การวัดค่าออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับตัวในหอผู้ป่วยโควิดเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดเลย โดยการรักษาจะเริ่มที่ยาฟาวิพิราเวียนะคะ เนื่องจากคุณเพนกวินเองเนี่ยเขามีน้ำหนักตัวมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม ส่วนการเอ็กซเรย์ผลปอดออกมาเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาพบว่ามีฝ้าที่ชายปอดข้างขวาเล็กน้อย แต่ว่าหลังจากที่ได้สแกนปอดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็พบว่าผลเนี่ยคือเขาเรียกว่าฝ้าในปอดของเขาเนี่ยลดลงก็คืออาการดีขึ้น
อืม
เนื่องจากว่าผู้ป่วยเขามีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบ มันก็เลยทำให้แบบมันเห็นว่าเอออาจจะมีอาการผลข้างเคียงนะคะ ซึ่งแพทย์ที่รักษาอาการคุณเพนกวินเนี่ยเขาได้ใช้ยาพ่น แล้วก็เป็นยาพ่นหอบที่เป็นยาพื้นฐาน ไม่ได้ให้ยาผิดแต่ประการใดนะ นี่เขาคือเขาออกมายืนยัน แล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ทั้งนี้ทางกรมราชทัณฑ์ก็ยังยืนยันด้วยว่าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีภารกิจหลักในการให้บริการทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขแก่ผู้ต้องขังด้วยทีมแพทย์ตลอดจนพยาบาลและเทคโนโลยีอุปกรณ์ทางการแพทย์ตามมาตรฐานของสาธารณสุขนะคะ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นสังคมเนี่ยเชื่อมั่นว่าเขาดูแลผู้ที่ถูกคุมขังอย่างดี แล้วก็มีการตรวจสุขภาพในทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็ดูแลในส่วนของการเป็นอยู่ข้างในเรือนจำเนี่ยอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการเลือกปฏิบัตินั่นเองนะคะ ฉะนั้นเขาก็ขอย้ำว่าอย่าหลงเชื่อข่าวลือที่เป็นเท็จ โดยมิได้ตรวจสอบความจริงก่อน กรมราชทัณฑ์ยังคงดำเนินการถือปฏิบัติตามระเบียบข้อกำหนดอย่างชัดเจน ไม่ได้เป็นไปตามข้อความที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลค่ะคุณบอส
อืมนะก็อันนี้เป็นเรื่องของทางด้านของคุณเพนกวินที่ได้มีการอัปเดตในเรื่องอาการป่วยของตัวเอง
อื
WeRnews ข่าวในมือคุณ